ก่อนจะรับชมนะครับผมพี่อาร์มขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมพี่อาร์มขอเชิญชวนน้องๆจากทางบ้านนะมาร่วมกันจัดทัพกันนะครับกติกาไม่ยากครับแค่บอกว่าอยากจะได้กองทัพอะไรปะทะกับกองทัพอะไรเท่านั้นนะครับผมอย่างน้องอิทธิจีนะนะครับขอมาขอคนบ้า10ปะทะชาวนา15นะครับพี่อาร์มก็จะจัดคนบ้า10ปะทะชาวนา15ให้ดูนะครับผมกติกาก็ไม่ยากครับผมขอแค่น้องๆจัดทัพมาครับจัดทัพผสมอะไรก็ได้นะครับจะเผ่าไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น legacy หรือจะเป็นตัวพิเศษนะครับแต่ขออย่างเดียวก็คือทัพฝั่งหนึ่งนะครับห้ามเกิน50คนนะครับผมส่งคอมเมนต์ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับพี่อาร์มทำเป็นพิเศษเพื่อแฟนคลับเกม Totally Accurate Battle Simulator โดยเฉพาะนะครับโอเคครับผมถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับจัดทัพแล้วก็คอมเมนต์ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคครับพี่อาร์มขอประชาสัมพันธ์แค่นี้เดี๋ยวไปดูคลิปใน EP นี้กันเลยนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Totally Accurate Battle Simulator นะครับผมจัดทัพตามคอมเมนต์นะครับผม EP ที่ 2 แล้วนะครับมาไปดูคอมเมนต์กันดีกว่าครับเว็บสุ่มคอมเมนต์ก็เป็นเว็บเดิมนะครับผมก็มีคอมเมนต์อยู่ราวๆ183คอมเมนต์นะครับซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้การสุ่มเอานั่นเองเนาะมาดูกันว่าจะเป็นคอมเมนต์ของใครนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับเปิดมาก่อนเลยน้องเพชรราเชื้อเพชรนะครับผมปืนใหญ่ระเบิด20นะครับปักธงป้องกันกับ Quick Draw 30นะครับผมปะทะ Quick Draw 50นั่นเอง Quick Draw 30ปะทะ50นะครับแต่ว่าฝั่ง30เนี่ยมีปืนใหญ่ระเบิด20กระบอกนะครับถ้าพูดถึงปืนใหญ่ มันจะมีตัวนี้ครับแต่มันไม่ระเบิดไง เวลายิงมันจะยิงเป็นลูกปืนใหญ่ออกไปนะครับ มันไม่ระเบิดนะครับผม เอาละพี่อาร์มอนุมานว่าน่าจะเป็นอันนี้แล้วกันนะ อันดับแรกเดี๋ยวขอจัด Quick Draw ก่อนแล้วกัน Quick Draw ฝั่งหนึ่ง50คนนะ ฝั่งหนึ่งจะมีปืนใหญ่นะครับฝั่งน้ำเงิน50ฝั่งแดงจะเป็น Quick Draw 30ทีนี้เราจะวางปืนใหญ่ยังไงครับต้องวางดีๆนะไม่งั้นมันจะยิงพวกเดียวกันเองนะครับ ถ้าวางเฉียงๆก็ฝั่งเดียวกันก็อาจจะพ้นรัศมีการยิงได้ มีธงป้องกันด้วยนะครับธงป้องกันยืนหลังดีกว่ายืนหน้าเดี๋ยวก็โดนปืนใหญ่ยิงหน้าแหก เยี่ยม ลุย ต้องดูว่ามันจะไม่เดินไปไหนนะครับโอเคไม่เดินไม่เดินถือว่าใช้ได้เพราะฉะนั้น Quick Draw ฝั่ง50เนี่ยก็จะเดินมาในวิถียิงของปืนใหญ่เรานั่นเอง ถ้าดูในมุมมองของฝั่งน้ำเงินนี่ฝั่งแดงจะน่ากลัวมากนะครับ เข้าระยะยิงหรือยังครับเข้าแล้วครับผม จับมาก่อน1ดอกครับทางปีกซ้ายโอ้โห Quick Draw ด้วยความที่เขาสามารถกระโดดไปข้างหลังนะครับได้1จังหวะเนี่ย เพราะฉะนั้นหมายความว่าการยิงปะทะกันครั้งนี้เนี่ยก็จะตายกันครึ่งๆนั่นเอง นะฮะ โอ้รู้สึกว่า ฝั่งแดงจะได้เปรียบครับเพราะว่า ฝั่งน้ำเงินเนี่ยต้องเอา skill ไปหลบปืนใหญ่ก่อน1 skill 1ครั้งนะครับในขณะที่ฝั่งแดงเนี่ยไม่ต้องหลบนะครับ เหลือคนสุดท้ายแล้วครับผม เหลือคนสุดท้ายแล้วครับสู้ๆน่าเห็นไหมมันหลบอย่างเพี้ยวไอ้อย่างเฟี้ยวนะครับ หลบโคตรเท่ขอบคุณน้องเพชรราเชื้อเพชรมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ถัดไปกันเลย มา คอมเมนต์จากน้องมายุรีเยียวรำนะครับผมเดดไอปะทะดาวินชี tank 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 เดี๋ยวเอาดาวินชี tank ออกมาก่อนแล้วกันนะเลเนซองครับ อยู่ฝั่งแดงเดดไออยู่ฝั่งน้ำเงินอยู่ประมาณนี้แล้วกันให้เดดไอเขาได้ยิงบ้างนะครับไปยืนใกล้ๆอย่างนี้นี่ดาวินชี tank หัวตายนะครับผม โอเคครับมาดูกันว่าใครจะชนะครับนี่คือศึกดวลเดี่ยวนะครับผม ฝั่งหนึ่งมีการป้องกันที่สุดยอดนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถเล็งยิงหัวได้ โอเคครับเดดไอยิงมันแล้วยังไม่สะเทือนดาวินชี tank ครับผม เดดไอเล็งครั้งที่2ก็ยังไม่สะเทือนดาวินชี tank ครับดาวินชี tank ก็ขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วครับผมเริ่มยิงปืนไปแล้ว โอ้โหเข้าพุงพอดีครับผมถึงกับอ้วก <laughs> โอ้ยเดดไอท่าตายท่านี้น่าสงสารมากครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับผมเอาละครับคอมเมนต์ถัดมาไปดูกันต่อเลย จะเป็นของใครนะครับ น้องธีรพัฒน์ลาริศนะครับผมพ่อมด50ปะทะชาวบ้านแห่งความมืด เปลี่ยนลายดีกว่าถ้าจะลุมต้องเป็น circle line แบบนี้นะครับ circle line แบบนี้เอาเป็นพ่อมดก็เป็นฝั่งแดงมาแล้วกันเนาะเนี่ยยืนกันหน้าสลอนเลย50ตัว แล้วตรงกลางก็เป็นชาวบ้านแห่งความมืดนั่นเอง dark peasant นะครับ มาดูกันจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ Dark Peasant โอ้โห <laughs> วิสายังทำอะไรวิสายังไอ้นี้อยู่เลยนะครับยังเสกเวทอยู่เลย ชาวบ้านแห่งความมืดนี่ จัดการวิสาไปจะหมดอยู่แล้วครับใช้เวลาไม่นานนะครับผมโอ้โหโหดจริงๆครับชาวบ้านแห่งความมืด เอาละครับเดินไปจัดการเจ้าวิสาคนนั้นละวิสากระเด็นไปนู่นเลยนั่นน่ะเห็นไหมนะ โอ้ยิงได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้แต่ก็ยังไม่ถึงเนาะวิสาไปหมดแล้วครับ โน่นเดินไปในเท้าไม่ติดพื้นเลยลอยขึ้นลอยตัวกลางอากาศนะครับดูว่าจะยังไงครับ ไม่รอดครับ ชาวบ้านแห่งความมืดก็ชนะไปนะครับผม ขอบคุณน้องธีรพัฒน์ลาริศมากนะครับผมเดี๋ยวไปคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ คอมเมนต์จากน้องพิษณุกรศรีชูเอี่ยมนะครับพระราชาหนึ่ง ทหาร 15 นะครับ แล้วก็พลโล่17 คนนะครับปะทะ dark peasant 3มีโท 5 น่าจะเป็นทอนะครับ ทอ 5 คนแล้วก็วอลเคนนี่ วันคิลลี่ 7 แล้วก็ตัวเคียวนะครับผม ไปดูกัน อันดับแรกก่อน พระราชา 1 ทหาร 15 แล้วก็พลโล่ 17 คนปะทะ dark peasant 3 นะครับ 1 2 3 แล้วก็ทอ 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ Valkyrie 7 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็เคียวครับผมก็คือริปเปอร์อยู่ข้างทอแล้วกัน มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ฝั่งน้ำเงินนี่น่ากลัวมากครับ มาทั้งทับฟ้าทับโอ้โห ปลิวกันเป็นตัวการ์ตูนเลยโดนทอปล่อยสายฟ้าทีเดียวนะครับ โอ้โหเหลือพระราชาคนเดียวแล้วล่ะไม่รอดครับผม โอ้โหพระราชาเต็มที่แล้วล่ะเต็มที่ของเขาแล้วล่ะครับ dark peasant ก็เก่งนะครับ ขอบคุณน้องพิษณุกรศรีชูเอี่ยมด้วยนะครับไปคอมเมนต์ถัดไปเลย คอมเมนต์จากน้อง WSND Mobile นะครับซุปเปอร์นักมวย100ปะทะธงเร็ว1คนและลูกดอกยาพิษ50โอเคเพราะฉะนั้น unit รวม151ตัวใช่ไหมเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อามอนุโลมให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ ปกติพี่อามจะไม่ให้เกินฝั่งละ50นะ แต่ว่า น้องขอมา100ก็ไม่เป็นไรครับมันไม่บ่อยไม่บ่อยเดี๋ยวจัดให้ก็ได้90แล้วก็100จัดให้เป็นกรณีพิเศษนะครับผม แล้วก็ลูกดอกยาพิษ50แล้วก็ธงเร็วนะครับให้มันครอบคลุมครับผมประมาณ5ธงโอเคลุยว่ากันครับผมโอ้โหนักมวยซุปเปอร์นักมวย100คนนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก นวมทองกันมาเลยทีเดียว มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับธงเร็วธงเร็วมันเร็วจริงครับเร็วเร็วกว่าเขาเพื่อนเลย มันเร็วไม่รอใคร <laughs> ธงเร็วโดนต่อยเละเลย ทีนี้ก็ลูกดอกก็ซัดแล้วครับผม โอ้ซุปเปอร์นักมวย โอ้โหกระเด็นไปนู่นเลย เอาละครับปะทะกันแล้วลูกดอกของพี่อาร์มจะเป็นยังไงนั่นน่ะกระเด็นเป็นตัวการ์ตูนครับผม โอ้โห พี่จะโหดอะไรขนาดนั้นครับผมโอเค ซุปเปอร์นักมวยชนะนะครับขอบคุณน้อง WSND Mobile ด้วยนะครับไปคอมเมนต์ถัดไปเลย น้องสุวิสาศรีนวลนะครับผมพี่ครับเอาเชียร์ลีดเดอร์49คนกับโชกุน1คนปะทะทออ่ะจัดไปครับโชกุนมันจะโดนทอปล่อยพลังใส่ก่อนไหมอ่ะไม่เป็นไรครับลองดูจัดเชียร์ลีดเดอร์49คนก่อนแล้วกันแล้วก็จัดโชกุนมา โชกุนมาแล้วครับผม ยูนิตสุดเท่ของเราโชกุนมาแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นทอครับทอ1คน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ฝั่งหนึ่งนี่เชียร์กันสุดๆเลยนะ บัฟ <laughs> เดี๋ยวโชกุนโดนสายฟ้าไปแล้วแต่ยังทรงตัวอยู่ได้ ถ้าไม่โดนค้อนทอก็ไม่มีปัญหานะครับ เอาละฟัน ฟืดปาดคอครับผม โดนเข้าไปที่ซอกรักแร้ทอจะทำยังไง นี่คนเชียร์อยู่ข้างหลังนั่นก็บัฟกันน่าดูนะครับ อ้าวแตกครับผมกองเชียร์แตก <laughs> กองเชียร์แตกเพราะโชกุนตายไปแล้วนะครับ พี่ทอเราไล่ตบกองโอ้โห โอ้น่าสงสาร กองเชียร์มันเชียร์ได้อย่างเดียวนะครับ โอเค ทอชนะไปนะครับโอเคทอก็ยังไร้เทียมทานอยู่ ขอบคุณน้องสุวิสาศรีนวลมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่คอมเมนต์ไปเลยนะครับผมเราก็สุ่มคอมเมนต์กันไปเรื่อยๆนะครับ183คอมเมนต์นะครับใครจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ คนที่ได้นี่ต้องโชคดีมาก น้องกับพิชาติศรีบุรินทร์นะครับผมชาวบ้านความมืด100ตัวปะทะซุปเปอร์ชาวบ้าน1ตัวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะซุปเปอร์ชาวบ้านนี่ก็โหดใช่ย่อยในขณะที่ dark peasant นะครับชาวบ้านแห่งความมืดนี่ก็จัดว่าไม่ธรรมดา โอ้โหกระตุกมากครับเพราะว่ามันมีถุงมือไงคอมตอนนี้ทำงานหนักสุดๆโอ้โห86คน กระตุกขนาดนี้ฟืบ100ครับผม100ปะทะ super peasant นะครับผมโอ้โหกระตุกสุดๆจะเล่นได้ไหมเนี่ย frame rate นี่ตกสุดๆอะประมาณเฟรม2เฟรมต่อวิเองมั้งเนี่ยลองเล่นดูครับ ว่าจะเป็นยังไง ฟืบ โอ้โหอย่างกับภาพ super slow motion เครื่องจะบินไหมเนี่ย <laughs> เอ้า มองไม่รู้เรื่องเลยแต่ที่แน่ๆคือ ไปแล้วครับตอนนี้ ยังไงวะเนี่ย ใครตายไปบ้างก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เครื่องมันกระตุกมากนะครับ พี่อาร์มตามไม่ทันเพราะว่า มัน lag ประมาณ1เฟรมต่อวิอะ จาก50 60เหลือ1แต่เหมือนกับว่า super peasant จะโดนโจมตีอยู่นะครับตอนนี้นะครับ อันนี้นี่ lag จริงจังนะ lag แบบ lag เลยนะครับผม โอเคใครชนะ Blue Victory นะครับก็หมายถึงเจ้า dark peasant นั่นเองที่กำชัยชนะไปนะครับ อ๋อปริมาณมันเยอะกว่าเนาะข้างในนี้นี่มันขมุกขมัวอะไรเนี่ยเข้าไปดูใกล้ๆดิโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย ตัวคนอยู่ไหนครับเนี่ย <laughs> นี่ฮักควานหาตัวคนอยู่เนี่ย มันคงอยู่ในนั้นแหละแต่ว่า super peasant อยู่นี่นะครับโดนโจมตีอยู่ตรงนี้ออกไม่ได้ ขอบคุณน้องกับพิชาติศรีบุรินทร์มากนะครับผมเดี๋ยวไปคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ คอมเมนต์จากน้องยุทธนาโซเฟียนะครับ ขอทอ10ปะทะนักมวย100นะครับอ่ะจัดไปครับนักมวย100คนปะทะทอ10คนจะเป็นยังไงนะครับจัด5แถวแถวละ20ดีกว่า จะได้แถวสั้นๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลุย มาห้า นักมวยของเรานักมวยนี่เป็นยูนิตที่ฮอตฮิตมาก จะโดนสายฟ้าผ่าลงมาแล้วครับปึ้งเข้าไป โอ้โหตายไปครึ่งหนึ่งโอ้โห แล้วจะสู้ทอได้ไหมเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว หายไปเกือบ50คนครับโหแต่ก็ยังพอได้อยู่ มันก็พอหวดพออะไรได้อยู่ทออุ้ยทอมีตายไปด้วยนะเนี่ย โอ้แต่ก็โอ้ลำหักลำโค่นทอเหนือกว่าครับทอเหนือกว่าทอเหนือกว่าเยี่ยมไปเลยครับทอนี่เป็นยูนิตที่แข็งแกร่งมาก ขอบคุณน้องยุทธนาโซเฟียมากๆนะครับผมไปคอมเมนต์ถัดไปเลย คอมเมนต์จากน้องทีอากายนะครับขอชาวบ้านแห่งความมืด1ปะทะอีกา30ตัวรถถัง20ขอนะครับผมไม่ได้ออกคลิปเลย นี่คือหนึ่งในผู้โชคดีจาก183คอมเมนต์นะครับน้องทีอากายนั่นเองวันนี้น้องโชคดีมากนะครับผมโอเคไปดูกันชาวบ้านแห่งความมืด1ปะทะอีกา30ตัวกับรถถัง20ครับ ประเด็นคือไอ้ฝั่งรถถัง20พี่อาร์มควรจะจัดยังไง จัดรถถังนำหน้าดีกว่าครับรถถังนำหน้า20ไปก่อนแล้วอีกาตามหลังอีกาจะได้ไม่โดนรถถังชนนะครับจัดรถถังมาก่อน20ครับผม แล้วรถถังนี้จะจัด2แถวไม่ได้ด้วยมันยิงพวกเดียวกันเอง <laughs> มันยิงไม่รู้เรื่องนะครับรถถังเนี่ยแล้วก็อีกานะอีกา30วางแถวเดียวกับรถถังไปเลยน่าจะพอ30ตัวอยู่โอเคอีกฝั่งหนึ่งเป็น dark peasant นะครับ1ตัว ประมาณนี้ ให้รถถังมันได้ยิงเปิดก่อนโอเค เช็คความเรียบร้อยกันนิดนึงครับ อีกานี่น่ากลัวมากยืนกันหน้าสลอนเลย แล้วก็มีรถถัง แล้วก็ dark peasant ลุย ยิงมาแล้วครับผมโอ้โหบล็อกได้ครับจากนั้นรถถังจะวิ่งชน ชนได้ไหมชนได้ครับผมนั่นแหละ มันต้องอย่างนั้นครับแต่ dark peasant ยังไม่ตายครับยังไม่หมดฤทธิ์ ยังไม่หมดถึงรถถังจะชนยังไง dark peasant ก็ยัง กันได้อยู่ดีนะครับ โอ้ไม่พอ ยังจะเอาถุงมือนะครับไป ควบคุมรถถังอีกนะครับผม แล้วก็จับโยนใส่อีกานะครับ โหเถื่อนจริงๆอีกาข้างหลังตายกันหมดแล้วเหลืออยู่5คนครับ ทีนี้ dark peasant จะทำยังไงครับ มันใช้ skill มันยิงลูกมันยิงอนุภาคสีดำไปใส่อีกา อีกาก็ปล่อยอีกาใส่ครับทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องโอ้ไม่ไหวครับผม ก็เป็นอันว่าฝ่ายแดงก็รถถัง20อีกา30ก็แพ้ไปนะครับขอบคุณคอมเมนต์จากน้องทีอากายมากครับเดี๋ยวไปคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับผม คอมเมนต์จากน้อง Sto Channel TH นะครับผม Barrel Roller 10 Firework Archer 10 Bomb on a Stick 20 Bomb Cannon 10 Tank 10 นะครับปะทะ Boxer 49 Super Boxer 1 นะครับผมอาจจัดไป ความกังวลใจของพี่อาร์มก็คือเราจะวางยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เอา Barrel Roller 10 ก่อน Firework 10 เหมือนกัน Bomb on a Stick นะครับ Bomb on a Stick 20 ก็ให้อยู่ 2 ฝั่งไป Bomb Cannon 10 จัดไปฝั่งละ 5 สุดท้ายเป็น tank 10 นะครับ Barrel Roller กับ tank tank จะพุ่งเข้าไปก่อน แต่ Barrel Roller มันจะมีผลดีถ้าเกิดเผชิญหน้ากับทหารราบนะครับ เพราะฉะนั้น Barrel Roller ควรไปก่อน ฝั่งน้ำเงินเป็น Boxer 49 มาก่อน 10 49 แล้วก็ Super Boxer 1 ปึ๊บ ปิดท้าย โอเคครับ ประมาณนี้มาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง Barrel Roller จะต้องวิ่งเข้าไปก่อน แต่ก่อนหน้านั้นรถถังจะยิงก่อน วิ่งเปิดทางไปแล้วครับผมแถวแรกของ ฝั่งน้ำเงินครับ Boxer ของเรากระเด็นไปแล้ว จากนั้นจะเป็นกองทัพ Barrel Roller บึ้ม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 จากนั้นรถถังวิ่งเหยียบ โอ้โห กวาดครับผมเรียกว่ากวาดโอ้โห กวาดไม่พอยิงซ้ำอีกครับผม นักมวยเรา เละเทะครับ แต่รถถังก็พังไป1คันนะตอนนี้นะครับ จะต้องดูว่าซุปเปอร์นักมวยเรายังไงนะ ตอนนี้รถถังมันยิงกันเองแล้วนะครับ ซุปเปอร์นักมวยอยู่ตรงไหนครับซุปเปอร์นักมวย โหรถถังเละเลย Bomb on a Stick เข้าไปประชิดครับ แล้วไอ้รถแล้วไอ้ ปืนใหญ่นี่แกจะเข้ามาใกล้ทำไมวะเนี่ย Firework ก็พยายามยิงนะ ตอนนี้มัน bug ศพอยู่นะครับ ต้องรอศพพวกนี้ต้องรอ ragdoll พวกนี้แบบ refresh ทิ้งนะครับ จมลงไปในพื้นนั่นเอง ตอนนี้นักมวยซุปเปอร์นักมวยที่โดนรถถังทับนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห ต่อย Bomb on a Stick ตายหมดแล้วนะครับ นี่เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง อ้าวไม่ทันครับผม ฝั่งแดงชนะไปครับ ถือว่าชนะ บุดหวิดนะ เพราะรถถังพังหมดนะครับ แล้วก็เหลือแค่ ปืนใหญ่กับ Firework แล้วก็ Bomb on a Stick ตัวนี้นะครับ คนสุดท้ายนั่นเองแม่โคตรเท่ ขอบคุณคอมเมนต์จากน้อง Sto Channel TH มากนะครับ ไปคอมเมนต์ถัดไปเลย ต่อไปนี้ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นกองทัพของใครนะครับ มาดูกัน 183 คอมเมนต์ครับวันนี้ผู้โชคดีมีไม่กี่ท่านเท่านั้น มาดูกันว่าคอมเมนต์ถัดไปจะเป็นผู้โชคดีคนไหนนะครับ มา น้องคันเนชากาแก่นนะครับ ทอ15ปะทะสปาร์ต้า30นะครับ จัดมาก่อนทอ15ทอนี้เป็นยูนิตที่น้องๆชอบมากเลยเนี่ย ปะทะ สปาร์ต้า30นะครับ นี่คือกองทัพสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ใครที่ไม่ได้ลงคลิปไม่ต้องเสียใจนะครับผม ก็มีอีกราวๆ100 กว่าคนที่ไม่ได้ลงเหมือนกัน <laughs> โอ้โห คอมเมนต์เยอะนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เอ้ย สายฟ้ามาละ บุ้มหาย โอ้โห สปาร์ต้าเดินจะไปถึง 3 4 9 ตายซะแล้ว ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องคเนชากาแก่นมากนะครับผม เอาละครับ และนี่ก็คือการจัดทัพตามคอมเมนต์นะครับ EP ที่ 2 นะครับผม คอมเมนต์เยอะนะครับ พี่อาร์มไม่สามารถที่จะเลือกคอมเมนต์ทุกคนมาจัดทัพได้นะครับจำเป็นต้องใช้วิธีที่ยุติธรรมที่สุดคือการสุ่มนั่นเองนะ ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับการสุ่มคอมเมนต์ขึ้นมาจัดทัพให้ดูนะครับผมไปครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Totally Accurate Battle Simulator เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปในเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม